วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมบ้านของคุณหมอกันครับ เรามาหาคำตอบกันว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home มากที่สุด
เราไม่มีเวลามาคอยตรวจงาน มาคอยดิวทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวแทนที่ดีที่เราเชื่อถือได้ มันก็คือตอบโจทย์
Landy Home มีแบบบ้านให้เลือกหลายรูปแบบเราสามารถปรับปรุงให้เข้ากับความต้องการของสมาชิกของครอบครัว
คือเราเป็นสายสุขภาพอยู่แล้วเราปลอดภัยวางใจได้
อยู่แล้วเออ
Landy Home ก็จะมีระบบแคปพัทนี่แหละฮะวัสดุต่างๆที่ปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัยฮะ
สร้างตามแบบได้เราไม่จำเป็นต้องมาดูบ่อย
มีสถาปนิกมาแทบจะทุกสัปดาห์
ในแต่ละอาทิตย์เขาก็จะมาอัปเดตเราอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่เราไม่มีเวลาทั้งคู่
ตกลงเลยเนี่ยโอเคที่สุดและแลนดี้เหมาะสมมากเลยค่ะที่คุณหมอหลายท่านก็คงต้องเลือกตัวแทน
เออ เออ
มาทำงานให้เราอย่างเงี้ย
ที่อื่นไม่มี
ก็ไม่ได้ยินว่าที่อื่นมีนะคะ
อ๋อ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมบ้านของคุณหมอ เพื่อมาตามหาคำตอบว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home มากที่สุด ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูให้รู้กันที่บ้านหลังแรกกันเลยครับ คุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับ
เชิญครับ
ครับ นี่ครับคุณหมอเสรีเจ้าของบ้านหลังนี้
ครับ
ครับ ให้คุณหมอแนะนำนิดนึงว่าคุณหมอตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ครับนายแพทย์เสรีวุฒินันชัยนะครับ ปัจจุบันเป็นข้าราชการเกษียณนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ทำงานที่โรงพยาบาลพิจิตรในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ครับ
ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home ครับ
ก่อนอื่นนะครับ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกของครอบครัว
อืม
เราเอ่อเนื่องจากเรารับราชการ
ครับ
เป็นแพทย์
ครับ
ก็อยู่ในโรงพยาบาลมาตลอดบ้านพักแพทย์ครับ
อืม
ทีนี้ก็เราก็เกษียณอายุราชการแล้วก็ต้อง สร้างบ้านเป็นของตัวเอง
แล้วตอนแรกคุณหมอเลือกดูอยู่กี่ที่ครับ ตอนที่คิดจะสร้างบ้านหลังแรก
เราเลือกหลายที่นะครับ เราก็ไปคุยนะครับ
ครับ
ไปคุยหลายที่ สุดท้ายเนี่ยเรามาคุยที่ที่ Landy Home
ครับ
นะครับ ที่เราเลือกของ Landy Home ก็คืออันแรกหนึ่งเนี่ย Landy Home มีแบบบ้านให้เลือก หลายรูปแบบ ประเด็นที่สองเราสามารถปรับปรุง รูปแบบที่ทางบริษัทมีมาตรฐานให้แก้ไขหรือว่าปรับปรุงให้ได้ตามที่ครอบครัวเรา แต่ละคน request ว่าเราต้องการ รูปแบบเป็นยังไงนะครับ ยกตัวอย่างตรงมุมนี้นะครับ จริงๆมันไม่ใช่ Double Space
อืม
เราก็อยากเป็น Double Space
ก็ก็แจ้งเลย
เพื่อจะ take take view ของบึงสีไฟ
อ๋อ
เขาก็สามารถปรับ รูปแบบการทำงาน หรือรูปแบบของการก่อสร้างเนี่ย ได้ตามที่เรา ต้องการ
ที่ Landy Home ครับ เรามีทีมงานสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะดูแลในทุกขั้นตอน ในการปรับแบบบ้านให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าครับ
แบบบ้านของ Landy Home มีมากกว่า สามร้อย แบบ โดยที่ครอบคลุมนะครับเกือบทุกสไตล์ของแบบบ้านนะครับ ทั้งเรื่องของแบบบ้านของ modern แบบบ้าน contemporary แล้วก็คลาสสิกครับทุกปีเราจะมีการปรับแบบบ้านใหม่ออกแบบบ้านใหม่มา โดยที่ดูจากตลาดดูจาก requirement หรือความต้องการของลูกค้านะครับแล้วก็พัฒนานะครับให้ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยจะมีการ challenge แบบที่แปลกใหม่เป็นพิเศษเพื่อเป็น solution เป็นทางเลือกให้ลูกค้า โดยเฉพาะแบบที่ดีจริงๆ ก็จะถูกนำมาพัฒนาต่อไปแบบที่ไม่ดีก็ถูกนำมาปรับให้มันดีขึ้นนะครับ โดยเน้นถึงฟังก์ชันที่ตอบโจทย์นะครับ ความอยู่สบายแล้วก็เรื่องของ proportion หรือว่างานทางสถาปัตย์ซึ่งมัน aesthetic คือมันสวยงามแล้วก็มีคุณค่านะครับ ลูกค้าทุกคนถึงชอบนะครับแบบเราเพราะว่าเขามาถึงเขาได้ตอบโจทย์เรื่องของฟังก์ชันด้วยนะครับเรื่องการปรับแบบด้วยแล้วก็เรื่องของแบบบ้านที่มันสวยงาม
แสดงว่าข้อแตกต่างที่ทำให้คุณหมอตัดสินใจเลือก Landy Home ก็คือ สิ่งที่คุณหมอเล่ามาก็คือมีแบบบ้านให้เลือกเยอะ แล้วก็สามารถปรับแบบบ้านตรงนี้ได้ด้วย
อ่าแบบ ครับ
อ่า
แล้วเราก็คุยเรื่องมาตรฐานที่ที่จะมาควบคุมการก่อสร้าง
ครับ
ครับเอ่อเขาก็แจ้งว่าเขามีวิศวะที่จะมาดูแลการก่อสร้างทุกสัปดาห์
ครับ
ครับเราก็ไว้ใจที่ตรงนี้นะครับ
แล้วตอนที่คุณหมอได้ไปดูหลาย ๆ บริษัทเนี่ยครับได้ไปพูดคุยเขาไม่มีแบบ
ครับ
Landy Home บ้างเลยเหรอครับ
เนื่องจากเราเป็นต่างจังหวัดพิจิตรเนาะไกลจากกรุงเทพก็ประมาณสามร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
เอ่อบริษัทที่เราไปดูเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นบริษัท local ของจังหวัด
ครับ
ซึ่งเราสอบถามหลายที่แล้วก็อันนี้จะมีปัญหาเรื่องการการก่อสร้างการทำให้แล้วเสร็จแล้วคุณภาพ
อืม
อันที่สองเราก็อยากดูบริษัทที่เขามีมาตรฐานระดับประเทศถ้าใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
เนื่องจากเขามีเยอะตัวเลือกให้เยอะหมด
ครับ
แต่ทีนี้พอมาสร้างต่างจังหวัดด้วยเนี่ยเราก็อยากได้มาตรฐานเท่ากับกรุงเทพปริมณฑล
อืม
ถามก่อนเลยมาพิจิตรได้ไหมนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยแล้วคุณภาพในการควบคุมการก่อสร้างเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
มันจะลดลงไหม
เหมือนกรุงเทพไหมอ่า
อ่าเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้เขาก็สามารถไปดูแลได้ใกล้ถูกไหมฮะแต่เนื่องจากต้องมาพิจิตรเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยมันจะต้องมาดูแลเป็นระยะ
ครับ ครับ
ครับทางแลนดี้เนี่ยเขาก็มีข้อมูลวิศวะว่าสามารถมาดูได้ทุกสัปดาห์เราดูทั้งแบบดูทั้งมาตรฐานดูรีวิวแล้วเราคิดว่าบริษัทของ Landy Home เนี่ยเอ่อตอบโจทย์เรา
บ้านทุกหลังที่สร้างโดย Landy Home ครับ ใช้ระบบการก่อสร้าง Nova System พร้อมติดตั้งนวัตกรรมที่ถูกคิดค้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะทำให้มั่นใจได้ว่าบ้านทุกหลังที่สร้างโดย Landy Home มีคุณภาพ และได้มาตรฐานระดับสากลครับ
จริงๆ Landy Home เองเนี่ยมีอยู่หลายสาขานะคะ ทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัด ซึ่งจังหวัดล่าสุดก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกๆสาขานะคะจะใช้นวัตกรรมงานก่อสร้างเหมือนกันก็คือระบบงานก่อสร้างที่เรียกว่าระบบงานก่อสร้าง Nova System นะคะ แล้วก็มาตรฐานการทำงานด้วยระบบ ไอ เอส โอ เก้า พันหนึ่ง สองพันสิบห้า แล้วก็มีเรื่องของนวัตกรรมนะคะ ไม่ว่าระบบบ้านปลอดแมลงสาบ หรือว่าระบบหมุนเวียนอากาศที่เรียกว่าระบบแคปพัทบ้านเนี่ยเราจะมีการเลือกวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างก็จะเป็นระบบบ้านที่เรียกว่าระบบ home cooling ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีนะคะ ที่เราดูแลในเรื่องของอุณหภูมิในตัวบ้าน กระจกเขียวตัดแสงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแผ่นสะท้อนความร้อนใต้หลังคา แล้วก็จะมีในเรื่องของอิฐมวลเบาที่ดูแลในเรื่องของการหมุนเวียนของอากาศ ทุกหลังที่เราปลูกสร้างบ้านนะคะ จะได้มาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ดูแลให้เหมือนกันทุกหลังเลยค่ะ
ที่ประทับใจตัวหนึ่งก็คือทางแลนดี้เนี่ยสามารถสร้าง ได้แล้วเสร็จในสัญญาที่กำหนดแล้วก็รวดเร็วกว่าด้วย นะครับคือที่เรากลัวเนี่ยเนื่องจากหมอใกล้เกษียณเริ่มตั้งปีสุดท้ายของการเกษียณ
อืม ครับ
เราก็อยากให้เสร็จภายในที่เราเกษียณอายุ แล้วสามารถมาอยู่ได้
อืม ก็คือบอกว่าสร้างเสร็จตอนไหนก็คือเสร็จก่อน
เสร็จก่อนครับ
Landy Home เป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ให้บริการแบบ One Stop Service ดูแลตั้งแต่เริ่มก่อสร้างบ้านไปจนถึงส่งมอบบ้านให้กับลูกค้า
ตั้งแต่ process เริ่มก่อสร้างนะคะ จนถึงส่งมอบบ้านนะคะ ถ้ามีขั้นตอนไหนที่ลูกค้ามีความสงสัยหรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังสามารถคุยกันได้อยู่ค่ะ ในเรื่องของระยะเวลาการก่อสร้าง หรือว่าในเรื่องของงานรับประกันเนี่ย ก็คือจะยังรวมอยู่ในสัญญาในการก่อสร้างบ้านอยู่แล้ว ดังนั้นลูกค้าสบายใจได้ว่าลูกค้าจะได้บ้านตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานการทำงานตาม มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ
คุณหมอครับคือช่วงนี้เนี่ยผมเห็นว่าคุณหมอหลายๆท่านเนี่ยเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home ค่อนข้างเยอะ ในฐานะที่คุณหมอเสรีก็เป็นคุณหมอเหมือนกัน อยากรู้ว่าคุณหมอเนี่ยคิดว่าทำไมคุณหมอท่านอื่นๆ ถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home ครับ
อันนี้ขอตอบในประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ย เราจะมองว่า เรื่องมาตรฐานในการก่อสร้าง
ครับ
สำคัญ
อืม
นะครับ แล้วก็อันที่สองก็เรื่องคุณภาพ
อืม
ในการก่อสร้างสำคัญ
ครับ
อันที่สามก็คือ การปรับรูปแบบ
อืม
ของการก่อสร้าง ให้เข้ากับความต้องการของสมาชิกของครอบครัว
คุณหมอหลายๆท่านเนี่ยไม่มีเวลามาดูบ้าน คุณหมอได้มาดูบ้านบ้างไหมครับตอนสร้าง
ครับ เนื่องจากบ้านหลังนี้ที่สร้างนะฮะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็ใกล้กับคลินิกเพราะฉะนั้นตัวหมอเองเนี่ย มาดูแทบทุกวัน
มาทุกวันเลย
ครับ ที่เราชื่นใจก็คือมีสถาปนิกมาแทบจะทุกสัปดาห์ไม่มีเว้นที่จะมาคุย
อืม อืมอืม
นะครับมามาคุยกันว่าการก่อสร้างเป็นยังไง
ครับ
รูปแบบเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหม
คุณหมอก็จะเห็นความคืบหน้าในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
สรุปแล้วเนี่ยอันนี้เสร็จไปตามกำหนดก่อนกำหนดที่เซ็นสัญญาไว้
ครับ
ครับ
การมีบ้านหลังแรกคือฝันของใครหลายๆคน การตัดสินใจเลือกบริษัทผู้รับสร้างบ้านที่ได้คุณภาพ มีความมั่นคงทางการเงิน ใส่ใจในการดูแลการก่อสร้าง และที่สำคัญที่สุดคือไม่ทิ้งงานจึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ เหตุผลที่คุณหมอเสรีเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home หนึ่ง เป็นบริษัทที่มีความมั่นคง และมีมาตรฐานในการก่อสร้าง ได้บ้านที่สวยและเสร็จจริงแน่นอน สอง ที่ Landy Home มีแบบบ้านให้เลือกมากกว่า สามร้อย แบบ และสามารถปรับแบบบ้านให้ตรงกับความต้องการของทุกคนในครอบครัว สาม มีวิศวกรมาดูแลบ้านตั้งแต่เริ่มก่อสร้างจนกระทั่งส่งมอบบ้าน และที่สำคัญสร้างบ้านได้เสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด และทั้งหมดนี้ครับคือเหตุผลที่คุณหมอเสรีเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home จากจังหวัดพิจิตรครับเรามาต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อมาตามหาคำตอบว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home มากที่สุด ตามไปหาคำตอบกันเลยครับ ถึงแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับหมอคิวแล้วก็หมอแพรว
ค่ะ
แล้วก็น้อง
น้องมอค่า
มอคค่ามาต้อนรับเลยนี่คือเจ้าของบ้านนะครับบ้านหลังนี้สร้างมานานหรือยังครับ
เพิ่งสร้างเสร็จเลยค่ะ
เพิ่งเพิ่งสร้างเสร็จเพิ่งมาอยู่เลย
ใช่เพิ่งมาอยู่ใช่ค่ะ
เรามาหาคำตอบกันต่อครับว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home มากที่สุดถ้าพร้อมแล้วตามมาดูให้รู้กันที่บ้านหลังที่สองกันเลยครับ ทำไมคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home ครับ
เห็นชื่อเสียงบริษัท
อ่า
ในทีวีในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือเป็นบริษัทใหญ่ของในในประเทศไทย
อืม
เราคิดว่าน่าจะไม่ทิ้งงานคือสร้างบ้านให้เราได้จบแน่นอนก็เลยเลือกของ
อืม อ่า
Landy Home ค่ะ
เราได้เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นบ้างไหมฮะ
ดูค่ะจริงๆดูหลายบริษัทดูเยอะอยู่ค่ะ
แล้วคุณหมอคิดว่า Landy Home เนี่ยแตกต่างจากบริษัทอื่นยังไงบ้างครับ
คือเหมือนแบบบ้านของ Landy Home อ่ะก็คือเราชอบคือปรับแบบไม่เยอะตรงตามสเปคที่เราอยากได้แล้วก็แบบบ้านก็คือดูทันสมัยกว่า
อืม อ่า อ่า
คือมันเหมือนเป็นแบบแบบบ้านรุ่นใหม่กว่าถ้าเทียบกับบริษัทอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้นะฮะแล้วก็ดูแบบมีพวก
อืม
Nova System มีมี Campus อะไรเงี้ยให้นะครับก็ตรงตามใจที่เราต้องการอะไรเงี้ยฮะก็เลยตกลง
อ่า อ่า สนใจเรื่องแคปพัดด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะสนใจค่ะพัดจริงๆตอนแรกไม่รู้ว่า Landy Home มีแต่ว่าตอนที่เข้าไปคุยที่ที่สาขาค่ะก็คือเจอเซลล์เซลล์เขาก็แนะนำว่าเรามีเออของ
อืม
Landy Home มีระบบ Nova System มี Cap Plus บ้านปลอดแมลงสาบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอไปฟังเรื่อง Cap Plus ที่เป็นแบบกรองอากาศก็รู้สึกสนใจเพราะว่าเพราะว่าแฟนเป็นภูมิแพ้
อ๋อคุณหมอหมอคิวเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
อ่า ใช่ฮะ <laughs>
อ๋ออ๋อ
ก็เลย
เจอฝุ่นทีก็น้ำมูกไหลตลอดไอตลอดเลยฮะ
ที่อื่นไม่มี
ก็ไม่ได้ยินว่าที่อื่นมีนะคะ
อ๋อ
<laughs> ใช่
อันนี้ได้ใช้แคปพัดแล้ว
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างครับอยากรู้บ้าง
พออยู่ในบ้านเนี่ยภูมิแพ้ไม่ค่อยกำเริบเลยฮะ
อ่า
ได้ช่วงช่วงที่เขา พี เอ็ม หนักๆเนี่ยเราก็อยู่แต่ในบ้านเลย
อืม
แล้วก็ช่วงกลางคืนบางทีก็แบบนอนหลับสนิทเพราะมันนอกจากกรองฝุ่นแล้วมันจะถ่ายเทพวกออกซิเจนเวลาเราคาร์บอนไดออกไซด์ดูดกลับแล้วเอาออกซิเจนจากข้างนอกเข้ามามันก็ทำให้เราแบบได้ออกซิเจน
อืม
เอ่อได้ได้ได้เพียงพอแล้วก็เอ่อเราก็หลับได้สนิทขึ้นนะฮะ
อ๋อ โอเค
คือเหมือนบ้านอ่ะจะติดถนนใหญ่ใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็จะไม่ค่อยกล้าเปิดหน้าต่างเพราะว่าควันรถมันเยอะ
เออเออ
แต่ว่าพอพอพอไม่เปิดหน้าต่างมันก็จะเหมือนไม่มีอากาศถ่ายเทแต่ถ้าเราเปิดเครื่องแคปพัดเหมือนเขาจะดูดอากาศข้างนอกเข้ามาเปลี่ยนอากาศข้างในบ้านออกไปเหมือนอากาศมันก็จะได้ถ่ายเทผ่านเครื่องกรองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้อึดอัดอากาศมันก็ยังถ่ายเทอยู่ทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างบ่อย
อ๋อ เออ เออใช่เพราะว่าบางที่สมมติสมมติเปิดแอร์อย่างเดียวเนี่ย แล้วปิดปิดห้องหมดก็อากาศก็จะอยู่แค่นั้นไม่ได้มีข้างนอกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ตามมาดูให้รู้กันครับ กว่าจะมาเป็นนวัตกรรมในการสร้างบ้านที่อยู่แล้วสุขภาพดีได้นั้น มีที่มาที่ไปยังไง ตามไปฟังกันเลยครับ
แคปพัสนะครับเทคโนโลยีการเติมอากาศเข้าบ้านนะครับเป็นนวัตกรรมของบริษัท Landy Home นะครับที่ได้คิดค้นเทคโนโลยีตัวนี้นะครับเข้ามาเพื่อที่จะตอบโจทย์ปัญหาของมลภาวะทางอากาศในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยครับมีมลภาวะค่าฝุ่นพวกก๊าซพิษต่างๆรวมถึงเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเยอะขึ้นในทุกๆปีใช่ไหมครับ Landy Home เลยต้องการที่จะให้คุณลูกค้านะครับที่สร้างบ้านกับ Landy Home เนี่ยได้สุขภาพดีโดยมีนวัตกรรมอากาศแคปพัสครับอยู่ในบ้านสำหรับคุณลูกค้านะครับที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับผมแคปพัสเครื่องเติมอากาศใหม่บริสุทธิ์เนี่ยก็จะช่วยได้นะครับเพราะว่าการนำอากาศใหม่ของแคปพัสเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับผมจะผ่านชั้นกรอง เฮปา สิบสามนะครับซึ่งกรองฝุ่นก่อนที่จะเข้าบ้านอยู่แล้วนะครับอากาศใหม่ที่เข้ามาก็จะไปทดแทนอากาศเก่านะครับและยังดูดอากาศเก่าเนี่ยออกไปก็จะดูดพวกก๊าซ ซี โอ ทู นะครับผมฝุ่นเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะครับผมแล้วก็เชื้อราที่ขังอยู่ในภายในห้องด้วยนะครับทำให้ลูกค้าที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยอยู่ในสภาวะแรงดันบวกและมีโอกาสที่ทำให้อาการภูมิแพ้ของคุณลูกค้าเนี่ยดีขึ้นครับ
ซี พี Design นะคะ เป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ดูแลผู้อยู่อาศัยที่ปลูกสร้างบ้านกับทาง Landy Home นะคะ ป้องกันไม่ให้แมลงสาบ แล้วก็พวกแมลงต่างๆ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ และที่สำคัญนะคะทำให้ตัวบ้านเราเนี่ยไม่มีสารก่อภูมิแพ้ที่เกิดจากแมลงสาบที่เข้ามาอยู่อาศัยภายในตัวบ้าน ดังนั้นลูกค้ามั่นใจได้ว่าบ้านของลูกค้าเองจะปลอดสารก่อภูมิแพ้ที่เกิดจากแมลงสาบอย่างแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้ครับผมสังเกตเห็นว่ามีคุณหมอหลาย ๆ ท่านเนี่ยเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home เลยอยากรู้ว่าในฐานะที่หมอแพรหมอคิวเนี่ยเป็นหมอเหมือนกันหมอท่านอื่นๆทำไมเขาถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home ครับคิดว่าอะไรครับ
อืม คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเวลาในการที่เรามาดูบ้านนะคะเพราะว่าเราเป็นคุณหมออ่ะเราทำงานอยู่กับโรงพยาบาลเกือบตลอดเวลา
อ่า อืม
เวลาที่จะเข้ามามาดูบ้านช่วงสร้างก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะน้อย
อ่า
เราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเลือกเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือ
ไม่ทิ้งงานแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ทิ้งงานสร้างตามแบบได้เราไม่จำเป็นต้องมาดูบ่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเรื่องเวลาใช่ไหมครับ
เรื่องเวลาคิดว่าเรื่องเวลาเป็นหลัก
อืมอืมอืม
ส่วนผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคือเราเป็นสายสุขภาพทุกคนก็น่าจะ เอ่อสนใจเรื่องสุขภาพมาก ซึ่งทุกวันนี้ไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็
อืม
เอ่อเป็นหนักเลยสำหรับเมืองไทยเรานั้นของ
อืม
Landy Home ก็จะมีระบบ แคปพัท นี่แหละฮะที่ช่วยนะฮะแล้วก็ Landy Home เขาจะมีแบบแนะนำในส่วนของวัสดุต่างๆที่ปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัยนะฮะอย่างเช่นพวกสีอะไรเงี้ยฮะที่ลดการใช้สารเคมีหรือว่าใช้
อืม
สารเคมีที่มันปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัยนะฮะครับ
อืม เพราะเป็นหมอเนี่ยเหมือนกับเห็นผลกระทบของของสิ่งเหล่านี้ฝุ่นอะไรเงี้ยเยอะ
ครับ
เนาะสมมุติแบบเป็นคุณหมอแบบสมองอะไรเงี้ย
อา
พี เอ็ม ก็จะมีผล
ใช่ครับอืม
มากๆดังนั้นก็เลยแบบเลือกบ้านที่แบบ
อยู่แล้วเราปลอดภัยวางใจได้อะไรเงี้ยครับอยู่แล้วเราสบายใจที่สุดครับ
อยู่แล้วเออ อ่า ก็คือสุขภาพแล้วก็เวลา
ครับ
เวลาใช่ค่ะ
ก็ต้องมั่นใจเนาะว่าแบบเราเวลาน้อยเราไม่มีเวลามาดูบ่อย ก็สามารถสร้างเสร็จได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
นี้นอกจากจะสวยงามและมีพื้นที่ใช้สอยที่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณหมอทั้งสองแล้วครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ นวัตกรรมเพื่อผู้อยู่อาศัยจาก Landy Home ที่ทำให้บ้านของคุณหมอคิวและคุณหมอแพรวมีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกด้วยแหละครับ เหตุผลที่คุณหมอคิวและคุณหมอแพรวครับเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home หนึ่ง เป็นบริษัทที่ใหญ่และมีความน่าเชื่อถือ ไม่เสี่ยงกับการโดนทิ้งงาน และสร้างบ้านได้เสร็จตามกำหนดเวลาแน่นอนครับ และที่สำคัญครับมีทุนจดทะเบียนสูงถึง สองร้อย ล้านบาท ซึ่งมากที่สุดในตลาดรับสร้างบ้าน และมีประสบการณ์รับสร้างบ้านมาแล้วมากกว่า แปดพัน หลังครับ สอง มีแบบบ้านที่ทันสมัยกว่าเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆ สาม ครับที่ Landy Home มีนวัตกรรมที่พัฒนามาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ เช่น แคปพัทเป็นนวัตกรรมการเติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในตัวบ้าน ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และ ซี พี Design นวัตกรรมบ้านปลอดแมลงสาบ ทั้งหมดนี้ครับคือเหตุผลที่คุณหมอคิวและคุณหมอแพรวเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home เราไปต่อกันที่บ้านหลังสุดท้ายกันเลยครับ มาหาคำตอบกันต่อว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home มากที่สุด จากโคราชครับตอนนี้เราเข้ามาต่อกันที่กรุงเทพมหานครครับไม่ใกล้ไม่ไกลเลยอยู่บริเวณตลิ่งชันสวนผักครับเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคุณหมอเจ้าของบ้านกันเลยครับ คุณหมอสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับอู้
ครับ
ร่มรื่นมาก นี่คือคุณหมอสายชนแล้วก็พี่มุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เข้ามาเมื่อกี้ต้นไม้เยอะร่มรื่นมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณหมอสายชนนี่คือทำเกี่ยวกับตรงไหนครับ
ค่ะก็เป็นหมอกระดูกและข้อหรือ orthopedic นะคะ แต่ว่าชำนาญเกี่ยวกับเรื่องมือเรื่องเส้นประสาทต่อมือต่อนิ้วต่างๆค่ะ
อ่าอันนี้คือทำเฉพาะทางเลยเป็นมือเลยใช่ไหมครับถามนิดนึง
เฉพาะทางใช่
จ้ะ
ที่ดินที่นี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบตารางวาครับ
ร้อยห้าสิบตารางวาอ๋อ
ใช่ จะเป็นแนวยาวๆเป็นต้นไม้ไปสักร้อยหนึ่ง
เป็นต้นไม้ไปเท่าไหร่ครับ
<laughs> หยอกหยอก
<laughs> แล้วก็ โอเคเดี๋ยวให้พี่มุ้ยพาผมไปนั่งคุยกันสักที่หนึ่ง
ค่ะ จ้ะ ได้ ได้เลยเชิญด้านในเลยค่ะ
ได้เชิญเลยค่ะ
ครับผม
หานายแบบ
นายแบบนี่
นายแบบหลบหน่อยนะลูก <laughs> สมุน
สมุน
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
น่ารักมาก แต่ก่อนครับคุณหมอสายชนและครอบครัวเนี่ยเคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรมาก่อน แต่รู้สึกว่าฟังก์ชันของตัวบ้านจะไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการอยู่อาศัย จึงเลือกที่จะสร้างบ้านเองครับ ที่นั่งอยู่นี่คือห้องนั่งเล่น
จ้ะ
ค่ะ
ห้องที่ใช้งานบ่อยสุด
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้คือตลอดเวลา
ตลอดเวลา <chuckles> จ้ะ
โอเค ทีนี้อยากทราบว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home ครับ
ก็สองประเด็นอันแรกคือบ้านนี้ก่อนจะสร้างบ้านนี้เป็นบ้านเก่าที่พ่อกับแม่มุ้ยสร้าง
ครับ
แล้วก็จ้างผู้รับเหมามา
ผู้รับเหมา
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าต้องมาดูแลเองต้องดิวอะไรเองทุกอย่างซึ่งก็ไม่มีเวลาแล้วตอนนี้เรา
มันเหนื่อยใช่
อืม
อยากได้บ้านใหม่ตามที่เราอยากต้องการสร้างเราก็เลยอยากจะหาตัวแทนที่ดูแลแทนเราได้แล้วก็
อืม
ที่น่าเชื่อถือได้ใช่
ไว้ใจได้ ไม่มีผู้รับเหมาหนี
เออ
แบบมีงานใช่ใช่
งานอะไรประมาณนั้น
อ๋อแล้วตอนก่อนหน้านี้เนี่ย
เออ
จ้ะ
คุณหมออยู่ที่ไหนมาก่อนครับ
เออมันจะมีบ้านที่บ้านโนเบิล
อ่า โนเบิล
อืม
ครับ
โนเบิลจีโอที่ตรงพระรามห้าเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านใช่
ก็คือเป็นบ้านจัดสรรใช่ไหมฮะ
เป็นบ้านจัดสรรใช่แล้วมันก็จะมีข้อจำกัด
อ๋อ ครับ
ว่ามันจะมีจำนวนห้องที่อาจจะเยอะกว่าที่เราต้องการแต่ห้องที่เราต้องการห้องเก็บของห้องที่เราใช้นั่งเล่นพิเศษเงี้ยมันก็จะถูกจำกัดด้วยแบบที่กำหนดมาเพราะฉะนั้นตอนพอจะมาสร้างนี้เราก็อยากได้บ้านที่เราอยากมีห้องที่เราต้องการเป็นพิเศษ
อืม เออเออเออ อืม อ
ใช่
ก็เลืยได้มาปรึกษากับแลนดี้
ม ตอนจะสร้างบ้านเนี่ย คุณหมอตัดสินใจจากอะไรครับ ได้เทียบกับเจ้าอื่นไหมฮะ
ก็มีดูดูบ้างเนาะดูดวง
ดูดูบ้างแต่ว่า
ดูตามแบบบ้าน
ใช่เพราะว่าแต่แลนดี้เนี่ยมันเหมือนได้ยินชื่อมา
แล้วก็ มานานแล
อ๋
้วใช่
นานแล้วว่าเป็น
อ
ใช่
บริษัทรับสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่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 
อันอื่นก็เคยได้ยินบ้างแต่ว่าเหมือนกับเพิ่งชื่อใหม่ๆแต่แลนดี้เหมือนกับแบบพูดกับมุ้ยว่าเอ้ยมันเนี่ยบริษัทนี้นะแลนดี้ได้ยินมานานแล้ว
เออ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วแล้วเราไปไปเดินไปเดินช้อปปิ้งแล้วพอประจวบกับเจอเขามาออก
แล้ว
ออก
บูธ
อ๋
บูธ
พอดีแล้วเราก็ไปยืนดูแบบบ้านที่เขาโชว์อะค่ะมันเป็นแบบบ้านที่เราชอบมันใกล้เคียงกับที่เราชอบ
อ เออเออ เออ
เราก็เลยคุยกับเขาว่าเราอยากได้ประมาณเนี้ยแต่ขออนุญาตแบบ
ปรับแบบ
ปรับแบบได้ไหม
อ๋อแสดงว่าเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจเลือก
อื ม
Landy Home ก็คือเรื่องเรื่องปรับแบบใช่ไหมครับ
ใช่
ปรับแบบ
อ่
ใช่เลยอันนั้นคือ
ได้
า
เรื่องใหญ่เพราะว่าบ้านของเขาอะสวยตอบโจทย์แต่ว่าฟังก์ชันยังอยากอยากได้มากกว่านี้ปรับแบบมากกว่านี้อย่างเงี้ยแล้วซึ่งซึ่งเขาโอเคที่จะทำให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืมอืมแล้วตอนเข้าไปคุยหลาย ๆ ที่เนี่ย Landy Home แตกต่างจากบริษัทอื่นยังไงบ้างครับ
บางที่เขาไม่ปรับให้
ใช่เหมือนกับบ้านแบบนี้ก็
อ๋อ
fix แบบนี้
แบบนี้เลยไม่
อ๋อ
เงี้ย
ได้ต้องตามตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เจอ คนขายเนาะ
ใช่คุณคุณยุ้ยน่ารักมาก
คุณยุ้ยเนี่ยจะน่ารักมากเลยบอกว่าปรับได้ค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ
วาดออกมาเลยว่าอยากได้แบบไหนสามารถปรับได้เราก็
ใช่ใช่ ใช
อ๋อ
เลยบอ่กตกลงเลยเนี่ยโอเคที่สุดแล้วแลนดี้
ปรับไปเยอะไหมฮะ
ก็
เกือบหมดนะคะ
<chuckles>
เรามาดูขั้นตอนในการปรับแบบกันครับ โดยที่ลูกค้าเนี่ยมีส่วนร่วมในการปรับแบบบ้าน ให้ออกมาเป็นบ้านในฝันที่ถูกใจได้นั้น จะมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง ตามมาดูให้รู้กันครับ
ปกติในการปรับแบบของ Landy Home นะครับจะเริ่มต้นง่ายๆมากเลยนะจากการที่ลูกค้าเลือกแบบมาตรฐานมาก่อนนะครับแล้วก็มาคุยกับเราโดยที่ทางเราจะถามนะว่าท่านมีความฝันมี require แบบไหนที่พิเศษกว่าปกติหรือเปล่านะครับเช่นลูกค้าบางท่านอยากได้ห้องรับแขกที่เป็น double height โถงสูงแต่แบบมาตรฐานไม่ได้มีอยู่เนาะอันนี้เราก็จะปรับให้โดยที่ ทีมสถาปนิกจะดูจาก proportion ที่ดีการระบายอากาศ insert ต่างๆที่มีกับห้องตรงนั้นนะว่ามันโถงสูงแล้วมันได้ ความสว่างความโล่งความสบายใจมากแค่ไหนนะครับหรือว่าลูกค้าบางท่านอยากได้ห้องนอนที่มี mezzanine คือเป็น ฝันมานานแล้วอยากได้ห้องนอนที่มีมีชั้นลอยอยู่ข้างบนแล้วก็มองมาเจอกับ space ข้างล่างที่เป็น living ได้อะไรเงี้ยก็สามารถดีไซน์ได้โดยที่เราก็จะดูเรื่องของ proportion ความสูงอาคารที่เหมาะสมหรือลูกค้าบางท่านที่ชอบซุปเปอร์คาร์นะครับเรามีแพ็กเกจที่ดีไซน์ห้องแกลเลอรี่ที่เอารถไปจอดในบ้านเลยแล้วก็มี stand หมุนนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ดูว่าโอเคตรงเนี้ยเขาเข้ามาปั๊บก็เจอสิ่งที่เขารักเลยเนาะได้มาเชิญกินกาแฟได้มาจิบไวน์ร่วมกับรถที่เขารักเนี่ยคือสิ่งที่เราดีไซน์ให้โดยที่ทุกอย่างอยู่ในกรอบของการดีไซน์ที่ดีนะครับแล้วก็ถูกต้องเรื่องของกฎหมายเรื่องของ load เรื่องของ proportion เรื่องของ space ที่ใช้งานได้อย่างถูกต้องความฝันทุกท่านต้องเป็นจริงได้กับสิ่งที่มันเป็นจริงที่เราดีไซน์ออกมาขีดเขียนบนกระดาษออกมาแล้วก็นำมามาสร้างเป็น production ที่ออกมาสมบูรณ์ครับผม
ที่ว่าปรับแบบบ้านเอง
ค่ะ
ปรับส่วนไหนบ้างนะครับ
เกือบทุกส่วนเลยค่ะ
หมอ คนปรับ
ทุกตรงเลย
ทุกตรงเลยค่ะ
ทุกตรง
อย่างเช่นห้องนั่งเล่น
ตรงนี้
เราอยากได้เป็น double volume
double volume จะต้องไม่มี ceiling ไม่มีเพดาน
จะต้องโล่งๆตรงนี้โล่งอย่างที่เราต้องการ
ใช่
อืม
ส่วนห้องนอนเราไม่ได้เน้นจำนวนห้องนอน เราเน้นตู้เสื้อผ้า
อืม walk in
อ๋อ
ก็จะ
closet
ออกแบบว่าเออห้องนอนไม่ต้องใหญ่ แต่มีห้องห้องเลยไม่ใช่เป็น walk in เลยเป็นห้องตู้เสื้อผ้าเลย
เป็น
กันคนละห้องมีห้องนั่งเล่นสำหรับร้องคาราโอเกะห้องสำหรับเล็กหน่อยสำหรับอาจจะมีแขกมาพัก
อ๋อ อ๋อ
มีห้องสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุอยู่ด้านล่าง
แบบ ใช่
อ๋อชั้นล่างตรงนี้
ชั้น
ใช่
อ๋อ
ล่างใช่เพราะว่าท่านอาจจะลำบากกับการขึ้นไปชั้นสอง
และ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือห้องเก็บของเราออกแบบเลยว่าต้องมีห้องเก็บของไว้ต่างหากข้างนอกเพราะว่าบ้านจัดสรรโดยทั่วไปก็จะไม่ได้คำนึงถึง
ครับ อืม
ห้องเก็บของ
จุดนั้นมาก
แล้วตรงที่เราเจอกันที่แรกเหรอครับ
อันนี้คือร้านหมูกระทะใช่
เพราะเราอยากได้เป็น area ที่เหมือนเป็น open air แต่ว่ากันฝนได้
ใช่ ใช่
Landy Home เองเนี่ยเป็นบริษัทรับสร้างบ้านนะคะที่เป็น one stop service นะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมี partner ไม่ว่าจะเป็น Air Lift Built In หรือว่าในเรื่องของการจัดสวน เราก็ดูแลให้ลูกค้าได้ทั้งหมดเลย แล้วก็เป็น partner ที่เราคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะคะ ดังนั้นลูกค้าสบายใจได้ว่าเข้ามา Landy Home ที่เดียวเนี่ยก็จะสวยครบจบโดยที่ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยผมเห็นคุณหมอสร้างบ้านกับ Landy Home ค่อนข้างเยอะครับในฐานะที่คุณหมอสายชนเนี่ยก็เป็นคุณหมอเหมือนกันคิดว่าคุณหมอท่านอื่นทำไมถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home ครับ
เท่าที่คิดนะ โดยตัวเองเป็นหลัก แล้วก็อาจจะเอาลักษณะงานที่คล้ายคลึงกันน่ะก็คือเราไม่มีเวลามา
ครับ อืมอืม
มาคอยตรวจงานมาคอยดิวทุกสิ่งทุกอย่างกับผู้รับเหมาโดยตรง
เออ เออ
เพราะฉะนั้นตัวแทนที่ดีที่เราเชื่อถือได้
ครับ
มันก็คือตอบโจทย์ว่าอ่าพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วกำหนดงานตาม
เออ
step ว่ายังไงยังไง เราอาจจะแวะมาดูอาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเอง
อืม
แต่ไม่ต้องมาคุยกับผู้รับเหมาเองดิวทุกอย่างเองตลอดเวลา
อืมอืม
แต่ทุกอย่างก็เป็นแบบ step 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 ในแต่ละอาทิตย์เขาก็จะมาอัปเดตเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีพัฒนาการของการสร้างบ้านที่เราแบบ เอ้ย มันมันดูแบบโอเคอะเนาะดูดูเชื่อ่มั่นดูเชื่อถือได้ในขณะที่เราไม่มีเวลาทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ก็คือ
เออ
อ๋อ
เราก็จะไว้ใจให้ทางวิศวกรเขาดูแลให้ทั้งหมด
อ๋อแสดงว่าเป็นเรื่องของเวลาที่คุณหมอน่าจะมีน้อยพอๆกัน
นั่นเลยค่ะ
เนาะอ่าแล้วก็
น่าจะเหมาะสมมากเลยค่ะที่คุณหมอหลายท่านก็คงต้องเลือกตัวแทน
เออ เออเออ
มาทำงานให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อา
บ้านที่ดีและมีความสุขก็คือบ้านที่ปลูกแล้วต้องตรงตามใจของผู้อยู่อาศัยครับ ดังเช่นบ้านของคุณหมอสายชนและพี่มุ้ยก็คงเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยล่ะครับ เหตุผลที่คุณหมอสายชนและพี่มุ้ยเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home หนึ่ง เป็นบริษัทใหญ่ที่มีทุนจดทะเบียนสูงถึง สองร้อย ล้านบาท มีความมั่นคง ไว้ใจได้และไม่ทิ้งงาน สอง มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพคอยดูแล ตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านจนกระทั่งส่งมอบบ้าน สาม สามารถปรับแบบบ้านได้ตามความต้องการของคุณหมอ วันนี้เราคงได้คำตอบกันแล้วนะครับว่าเพราะอะไรคุณหมอถึงเลือกสร้างบ้านกับ Landy Home มากที่สุด หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ สามารถปรึกษาปัญหาการสร้างบ้านได้ที่ Landy Home ทั้ง เก้า สาขาทั่วประเทศไทย โปรโมชั่นพิเศษ รับประกันโครงสร้างนาน ยี่สิบ ปีเต็ม อัปเกรดวัสดุพรีเมียม ปรับแบบเข็มเจาะ กู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมติดตั้งแคปพลัส นวัตกรรมเติมอากาศบริสุทธิ์ ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า